สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็คลิปนี้ผมจะมาสอนโหลด Texture Pack Bare Bones ที่ผมได้รีวิวไปนะครับผมว่ามันโหลดยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการโหลดกันเลยซึ่งเราเข้ามาในลิงก์นี้นะลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ในใต้คลิปหรืออาจจะใต้คลิปที่สอนนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้ผมยังไม่ได้ลงคลิป Bare Bones ตอนที่อัดนะแต่ตอนที่ปล่อยก็คงจะปล่อยเอ่อ Texture Pack Bare Bones ไปแล้วล่ะโอเคให้เราเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆแล้วก็จะเจอตัวนี้ฮะเป็น อาร์ พี บี บี เอ็ม ซี Pack ฮะกดไปเลยแล้วก็ทำการกด I'm not a robot นะเป็นการยืนยันตัวตนแล้วก็รอฮะรอมันโหลดสักครู่เดียว โอเคเมื่อเราได้มันโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็กด get download เนี่ยมันก็จะขึ้นไฟล์ ready ให้เรากดไอตัวหนังสือสีเขียวๆตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะกดไปเลยปุ๊บรอสักครู่ฮะมันก็จะทำการดาวน์โหลดนี่ฮะ เรียบร้อยฮะเดี๋ยวรอมันดาวน์โหลดก่อนนะเดี๋ยวดาวน์โหลดเสร็จเราจะไปที่แอป Es File กัน โอเคครับผมเมื่อเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาที่แอป Es File กันเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะแอป Es File อ่ะซึ่งแอปนี้ก็แนะนำเหมือนเดิมเพราะบางคนมันเขาแตกไฟล์ในอันนี้ไม่ได้เราก็ไปตรงที่เราดาวน์โหลดมานะซึ่งเราดาวน์โหลดมาใส่ไว้ตรงไหนเราก็ไปตรงนั้นโอเคผมโหลดไว้ที่ดาวน์โหลดเอ่อนี่ฮะเป็น อาร์ พี บี พี แพ็คตัวนี้นะครับผมก็ทำการกดตัวนี้ฮะกดไปเลยหนึ่งครั้งนะเออแล้วก็กดเวลานี้เท่านั้นเลือกเป็น Minecraft นะคือบางคนอ่ะคือบางคนมันกดแล้วใช่ไหมมันจะไม่มีเอ่อ Minecraft ขึ้นนะอ่ะสมมุติมันไม่มี Minecraft นะให้เรามากดที่ Google Chrome ฮะเรากด Google Chrome แล้วก็เวลานี้เท่านั้นรอสักครู่ฮะแล้วมันจะให้ดาวน์โหลดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะแล้วเราก็กดดาวน์โหลดไปเลยแต่ผมจะไม่ดาวน์โหลดนะคือใครที่ไม่ได้นะอันนี้คือใครที่กดอันที่โหลดมาตอนแรกแล้วมันเปิดไม่ได้หรือมันไม่มี Minecraft ขึ้นให้เรากดแบบเมื่อกี้กด Google Chrome แล้วก็ดาวน์โหลดอีกทีหนึ่งโอเคผมจะยกเลิกไปนะเมื่อเรากดไปหนึ่งทีแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกดใหม่ก่อนเมื่อเรากดไปแล้วหนึ่งทีเราก็กดที่ Minecraft ฮะคนที่มีนะคนไม่มีก็ทำแบบเมื่อกี้เลยกอกลับไปดูได้กดเวลานี้เท่านั้นนะโอเคแล้วเราจะเด้งเข้าเกมเดี๋ยวผมจะตัดช่วงเข้าใกล้เข้าเกมไปแล้วนะเราจะได้รู้ด้วยว่ามันจะขึ้นอะไรกันบ้างโอเคเดี๋ยวตัดไปเลย โอเคตอนตอนนี้เราจะเข้าเกมกันได้แล้วนะรอแป๊บหนึ่งให้มันโหลดเสร็จนะมันจะมี import start ขึ้นนะครับผมเนี่ยคำว่า import start ขึ้นด้านบนซึ่งของผมมัน fail ก็เพราะว่าผมลงเอาไว้อยู่แล้วนะใช่ผมลงเอาไว้อยู่แล้วมันก็เลยขึ้น fail สำหรับใครที่ยังไม่เคยลงหรือยังไม่มีมันก็จะขึ้นแบบอะไรนี่แหละแบบ complete อะไรสักอย่างนี่แหละฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันว่ามันเปลี่ยนไปไหมนะโอเคเดี๋ยวเราสร้างเซิร์ฟใหม่แล้วก็ไปกันเลยรอสักครู่ฮะเดี๋ยวตัดตอนเข้าเซิร์ฟไปเลยฮะผมขี้เกียจรอนาน <laughs> โอเค ไป โอเคครับผมเมื่อเราเข้าเกมมาเราก็จะได้พบกับ Texture Pack Bare Bones นะครับผมนี่เลย นี่ฮะแกะก็เปลี่ยนนะ เออ เปลี่ยนหมดเลยนะเนี่ย พวกทรงพวกสัตว์ต้นไม้ใบไม้ น้ำมันใสขึ้นใช่ไหมเนี่ย ลง Texture Pack อันเนี้ยไม่มั่นใจแต่ก็เปลี่ยนนะ เดี๋ยวเรามาดูน้องเอ่อ Axolotl กันก่อนนะว่ามันมันเปลี่ยนไหมนะ เพราะผมว่าน่าจะเปลี่ยนนะถ้าจำไม่ผิด A X O โอเค Axolotl ที่เรามาเรียกน้องกันเลย นี่ฮะ น้องก็เปลี่ยนเป็น Texture Pack ของ Bare Bones นะ นี่นี่มีปุ๊บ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 นี่ฮะน้องน้องเต็มไปหมดเลย เนี่ยเออ นี่พวกซอมบงซอมบี้นี่ก็เปลี่ยน Texture Pack เปลี่ยนทุกอย่างเลยนะผม texture เป็นของ Bare Bones หมดเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ เอ้ยนี่มันเป็นอะไรเนี่ย คลิปนี้ขอจบเพียงการไม่ใช่รีวิวสิ พูดผิด ต้องเรียกว่าสอนโหลด ขอจบการสอนโหลดเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็คงจะเข้าใจกันนะว่าวิธีโหลดมันเป็นยังไงนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ยังไงกัน เพราะบางช่วงผมก็อาจจะไม่เข้าใจที่ผมพูดนะ โอเค คลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ แค่นี้แหละ โอเค ไปดูชีวิตชีวิตรอดด้วยนะ <laughs> อย่าดูแต่ add-on โอเค ไปละ ไปจริงๆละครั้งนี้ บ๊ายบาย